ช่วง Daily Expert กลับมาพูดคุยกับอาจารย์คมสันในช่วง Daily Expert กันต่อค่ะ กับเรื่องราวของวัยรุ่นที่ใช้อารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องรับมือยังไงบ้างค่ะ เมื่อสักครู่ได้ทราบแล้วว่าปัจจัยต่างๆที่ทำให้เด็กมีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงนั้นมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ทีนี้ค่ะบางคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอาจจะเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่ในวัยเด็กของเขาเนี่ยอาจจะโดน กดดันเก็บกดมากอยู่ในกรอบตลอดเวลาพอตัวเองมีลูกแล้วเนี่ยก็เลยอยากที่จะให้อิสระเสรีในเรื่องของการใช้ชีวิตการแสดงความคิดเห็นหรือว่าถ้าเกิดว่าใช้อารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงก็คือปล่อยให้เขาไป เผชิญโลกเองอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุไหมคะ
ครับจริงๆก็อาจจะเป็นอีกเหตุหนึ่งได้เหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีการดูแลลูกที่อาจจะไม่เหมาะสมนักบางครั้งเขาก็ไม่เคยได้รับการกระทำที่เหมาะสมมาเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มีแบบอย่างที่ดีอย่างนั้นนะครับนอกจากนั้นบางทีคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะมีความเครียดของคุณพ่อคุณแม่เองก็เลยอาจจะนำไปสู่การดูแลที่อาจจะไม่เหมาะสมนักได้อย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าในวัยรุ่นที่แน่นอนการพัฒนาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะไปเร็วกว่าเหตุผลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นมีแบบจิตสำนึกแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์อันนี้คือมันติดตัวมา ในส่วนตัวของแต่ละคนไหมคะอาจารย์หรือจริงๆแล้วในการเลี้ยงดูการปลูกฝังของคุณพ่อคุณแม่ก็มีส่วนทำให้เด็กคนนั้นสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ทำตามเหตุผลได้มากกว่าเพื่อน
ใช่ ครับจริงๆแล้วการที่คุณแม่ให้การดูแลอย่างเหมาะสมมาตั้งแต่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ๆค่ะ อือหือ
อันนี้เราก็จะเชื่อว่าทำให้ตัวเด็กเองนั้นก็เกิดความมั่นคงในตัวเองอะนะครับแล้วก็เขาก็น่าสามารถจัดการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเพราะเขาก็ได้รับฝึกการฝึกเรื่องของการควบคุมอารมณ์มาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่
อืม อือหือ ค่ะ
สามารถเลี้ยงดูได้ดีก็แสดงว่าตัวของคุณพ่อคุณแม่เองนั้นก็มักจะเป็นแบบอย่างหนึ่งของการที่จะ
อือหือ
ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยนะครับตืรงนี้ตัวเด็กเองก็จะได้รับแบบอย่างตรงนั้นที่ดีๆตามไปด้วยนะครับ
อ ม อือหือ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นอยากจะได้วิธีการที่จะสามารถควบคุมจูนอารมณ์ของตัวเองให้แบบไม่แบบก้าวร้าวรุนแรงค่ะอาจารย์มีวิธีการไหมคะว่าน้องๆควรจะต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆมันมีถ้าตัวเด็กๆเองพยายามที่จะควบคุมดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้คิดว่าเป็นอันดับแรกสำหรับตัวเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นเลยทุกคนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการที่เขาตระหนักรู้เท่าทันเรื่องของอารมณ์ความคิดของตัวเองมากขึ้นก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ อืม อือหือ อืมค่ะ
ว่าตอนนี้อารมณ์ใจคอของเขาเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น่าจะเป็นการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนอื่นๆอย่างเหมาะสมอย่างเงี้ยครับ
อือหือ ค่ะ
อย่างเช่นบางทีเขาก็อาจจะบอกหรือเตือนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเออช่วงนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไรนัก
อือหือ อืม
เดี๋ยวขอเวลาเขาก่อนถ้าเดี๋ยวผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ อืม นะคะก็คือจะต้องพูดคุย บอกแบบว่าอ่ะเราต้องการเวลาในการที่จะคิดทบทวนอยู่คนเดียวคุณพ่อแม่อย่าเพิ่งมาถามอะไรตอนนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้เกียรติลูกด้วยนะว่าอ่ะถ้าเกิดลูกขอเวลาก็ควรจะต้องให้เวลากับเขาด้วยนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะ ในเรื่องราวของวัยรุ่นที่ทำตามอารมณ์ค่ะอาจารย์อย่างในยุคสมัยก่อนกับตอนนี้ค่ะมันมีความแตกต่างกันไหมคะด้วยเทคโนโลยีด้วยแบบทุกอย่างที่มันแบบอาจจะทำให้เด็กเนี่ยอารมณ์ร้อนมากขึ้นอันนี้มีส่วนไหมคะว่าในยุคสมัยนี้เด็กอารมณ์ร้อนมากกว่าแต่ก่อน
อืม ครับ นะจริงๆนะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือความก้าวหน้าทางสื่อหรือไม่ว่าเป็นเกมหรืออะไรต่างๆครับเราก็พบว่ามันก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็คงไม่ได้เป็นปัจจัยทั้งหมดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่เด็กจะไปเข้าหาสื่อเกมหรืออะไรต่างๆก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดเป็นพื้นฐานอยู่เดิมหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่เดิมทำให้เด็กก็อาจจะเลือกใช้เกมหรือสื่อเป็นทางออก
อืม ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ อื ม อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วว่าถ้าเกมหรือสื่อที่เขาบริโภคก็เป็นสื่อที่มีความก้าวร้าวรุนแรงพวกนี้ก็
อืม
อาจจะมีการเป็นแบบอย่างหรืออาจจะซึมซับมาได้บ้างแต่ก็คงไม่ทั้งหมดเพราะ
อือหือ ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่เองก็ให้การดูแลช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำมาตั้งแต่เล็กๆอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ป้องกันปัญหา
อือหือ อืมค่ะ
จากสื่อหรือเกมเหล่านี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
วัยรุ่นที่มีอารมณ์รุนแรงเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะกลายเป็นโรคทางจิตเวชได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็สำหรับเรื่องของความก้าวร้าวรุนแรงอาจจะไม่ได้ทำให้กลายเป็นแต่ว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางจิตเวชอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ ค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าบางคนก็จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายด้วยแล้วก็อาจจะแสดงออกมาเป็นความก้าวร้าวรุนแรงได้หรือคนที่เป็นวิตกกังวลก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดก้าวร้าวรุนแรงได้เหมือนกันอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นความก้าวร้าวรุนแรงบางทีก็เป็นส่วนหนึ่งของมันอยู่แล้วนะครับ
อือหือ อืม อืม อือหือ อืมนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะในตัววัยรุ่นเองที่คุณพ่อแม่ก็ควรจะต้องรับมือแบบถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีก็เดี๋ยวเขาก็จะผ่านพ้นในช่วงวัยที่อ่ะใช้อารมณ์มากกว่าต่อไปเขาก็จะมีเหตุผลมากขึ้นด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้มาที่คำถามจากคุณผู้ชมกันบ้างค่ะ คำถามแรกนะคะบอกว่าเรามักจะปล่อยให้ลูกแสดงอารมณ์ตามวัยอย่างเช่นร้องก็ร้องกรี๊ดก็กรี๊ดโมโหก็โมโหให้ปล่อยออกมาแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกไหมมันจะเข้าข่ายเป็นการปล่อยให้ลูกทำตามอารมณ์หรือเปล่านะคะแต่ไม่ได้บอกมาว่าอายุเท่าไหร่แต่ก็น่าจะยังไม่โตมากนะถ้าร้องก็ร้องกรี๊ดก็กรี๊ดเนี่ยน่าจะยังเด็กอยู่ค่ะ
ไม่โตมาก ครับ สำหรับการร้องกรี๊ดหรืออาละวาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็อาจจะเป็นการจัดการความเครียดส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ เป็นการระบายอารมณ์ของเขาค่ะ
อาจจะเป็นการระบายอารมณ์ส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าเขามีวิธีการที่จะจัดการกับความเครียดหรือจัดการกับอารมณ์ตัวเองที่หลากหลายแล้วก็ดีขึ้นกว่าวิธีที่จะร้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือหือ ค่ะ อ่า อ่า
อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ ลองให้ลูกหาตัวเลือกอื่นในการระบายอารมณ์ที่ไม่ใช่การกรี๊ดนะคะเพราะว่าถ้าไปกรี๊ดตามที่สาธารณะก็
ใช่ครับ อาจจะส่งผลกระทบ
<laughs> ตกใจนะใช่ค่ะอืม
ใช่เหมือนกันครับแล้วก็อาจจะทำให้เขาก็รู้สึกแย่กับตัวเองในภายหลังอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อือหือ อ่ะ
ถ้าเด็กๆวัยรุ่นก็อาจจะมีทางออกอื่นๆอย่างเช่นการเล่นกีฬา
ค่ะ อือหือ
อย่างเงี้ยครับการเล่นดนตรีหรือการวาดรูประบายสี
อือหือ
ซึ่งเป็นทางออกของการแสดงอารมณ์ที่น่าจะเหมาะสมกว่าเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนวัยรุ่นทำนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าการซื่อสัตย์กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก็ถือว่าถูกต้องแล้วแต่วิธีการระบายอารมณ์การแบบจะแบบโอ๊ยจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกที่ก้าวร้าวโมโหอะไรแบบนี้เนี่ยควรจะต้องหาวิธีการใหม่ที่อาจารย์แนะนำไปอาจจะใช้การเล่นกีฬาก็ได้หรือว่าการทำงานศิลปะการวาดรูปก็ถือว่าเป็นการแบบ
ครับ การระบายออกที่ดีอย่างนั้นนะครับ
จัดการกับอารมณ์ ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะคำถามต่อมาค่ะบอกว่าที่บ้านชอบตามใจน้องมากและน้องก็ชอบก้าวร้าวเกเรใส่คนอื่นค่ะแม่ก็มักจะบอกเสมอว่าน้องไม่ได้ทำอะไรน้องยังเด็กเราเลยไม่มั่นใจว่าหางเสือของบ้านมันยังคงมีความสำคัญแล้วก็เชื่อถือได้จริงหรือไม่โอ้โหใช้คำว่าหางเสือเลยนะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เท่าที่ฟังเหมือนเป็นเรื่องของความเห็นการดูแลที่อาจจะไม่ตรงกันหรือขัดแย้งกัน
อืมคือพี่อาจจะเข้าใจว่าแบบโอ้ยพ่อแม่ตามใจน้องเหลือเกินน้องทำผิดก็ถือว่าอ่ะยังเด็กไม่ว่าอะไรค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ ยังเด็กอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าส่วนหนึ่งตัวของคุณพี่เองอะไรเงี้ยครับเขาก็มีความรักความเป็นห่วงน้องอยู่แล้วแล้วก็บางทีเขาก็อาจจะเห็นไม่ตรงกับการดูแลของคุณพ่อคุณแม่บ้างอันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
การที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเข้าไปพูดคุยกับพี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อือหือ
อาจจะให้พี่ได้มีบทบาทในการช่วยเหลือดูแลน้องมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ พี่กับคุณพ่อคุณแม่เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น
อืม
อย่างนั้นนะครับ
นะคะ
แล้วก็จริงๆถ้าพี่ก็มีวุฒิภาวะที่เหมาะสมพอแล้วแล้วก็สอนหรือดูแลน้องได้ด้วยเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็ภาคภูมิใจในตนเองแล้วก็จะเป็นการแบ่งเบาความเครียดหรือภาระของคุณพ่อคุณแม่ไปได้อีกทางหนึ่งนะฮะ
อือหือ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้การมีลูกแบบสองคนอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าต้องมีวิธีการคุณพ่อแม่ต้องปรับให้ถูกนะมีลูกหลายคนการเลี้ยงลูกเดี๋ยวลูกจะหาว่ารักลูกไม่เท่ากันเอาใจเขาไม่เอาใจลูกอีกคนหรือว่าการมีลูกคนเดียวก็เดี๋ยวจะหาว่า spoil ลูกเกินไปอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับใช้ให้เหมาะสมกันของแต่ละบ้านนะคะสุดท้ายให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก่อนหน่อยค่ะอารมณ์วัยรุ่นที่แบบโหรุนแรงก้าวร้าวค่ะ
ครับก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะฝากทั้งตัววัยรุ่นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับให้เข้าใจเรื่องของอารมณ์ของตัวของวัยนี้นะครับว่าการมีความหงุดหงิดก้าวร้าวตัวก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็การที่คุณพ่อคุณแม่เองเข้าใจตรงนี้วัยรุ่นเองเข้าใจตรงนี้แล้วก็
อืม
พยายามที่จะควบคุมมันหรือคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามช่วยเหลือวัยรุ่นในการที่จะแสดงออกอารมณ์อย่างเหมาะสมมีวิธีการจัดการความเครียดที่ดีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับตัววัยรุ่นได้เนี่ยก็น่าจะช่วยลดปัญหาความก้าวร้าวรุนแรงตรงนี้ได้แล้วก็น่าจะทำให้บรรยากาศในบ้านอยู่กันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คมสันเกียรติรุ่งฤทธิ์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์คมสันด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ วันนี้บีมและอาจารย์คมสันขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ